ครับวันนี้ก็อยู่ใน Squid Game ใน Roblox นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็อยู่กับน้องหมอยกับน้องเรือนนะครับไป
ครับ
ไปไปไป รอรอคน
เว้ย
อีกยี่สิบสามวิไป นั่นน้องหมอย
เกมแรกต้องเป็นน้องยองฮีก่อนใช่ไหม
เป็นน้องหมอยกันสิ นี่
ว้าวอุ๊ยไอหนุ่มตาฟ้า
<laughs> ไหน
คนนี้คนนี้
ไหน อยู่ไหนวะ
คนนี้
อันไหนหนุ่มตาฟ้าเนี่ยเหรอ
หล่อจัดลูกพี่ เนี่ยเออไปดูดิ
ตาฟ้าเหรอ
หล่อ
เฮ้ย เป็นแล้วเนี่ยเขาเป็น player
เพลเยอร์
เออ
<coughs>
เล่นเป็น player ปะ
เป็นครับ
รออะไรครับเนี่ย
เฮ้ย เชี่ยแม่งยิงกันทำไมอ่ะ
เฮ้ยอะไร เออเลื้อนว่ะ ไปยัง
นี่ ไม่ยอมฉันปะ
ไปก่อน ต่อยแม่ง
นี่มันผลักกันได้นี่
เออผลักกันได้ผลักแม่งเลยสัตว์
อย่ามาใกล้กูไปไกล
ผลักแม่งเลยสัตว์
ไปไกลอุ้ยอ่ะไอ้เชี่ยเราลุกไม่ติด
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยอย่ามาข้างหลังกู
ฮ่า
ไอ้เชี่ยนี่มาข้างหลังกู จะโดนผลักช่วยด้วย
มาเดมาเดตึงอ่ะ
ตึงๆมาดึงหน่อย
ก็มาดิครับ
ฉันช้าแต่ชัวร์ดีกว่าวะ <coughs>
ก็มาดิครับ ก็ผ่านแล้วอะ <laughs> ผลักแม่ผลักแม่ไอ้สัส
เย่ <laughs> อย่า ยิงกันปึ้งปังมาก นี่มาดูใต้กระโปรงดีกว่ามา
เฮ้ย สภาพเดี๋ยวโดนแบน
อุ้ยใครมันผลักวะ
เดี๋ยวดูหน้าดิ
หยอก
อุ้ยใครตายวะ
โอ้ทาลิปสติกเปื้อนไปหน่อย
โอ้แต่ที่รู้แต่ที่รู้รอดอะแต่ที่รู้ทันรอด
วิ วิอันนี้
เฮ้ยอันนี้อะไรอะ
ขึ้นไปให้สูงที่สุด
ใช่หรอ
ใช่เคยดูอยู่
ไปด้วย
เขี่ยตก
<laughs> บาย
<coughs> ชิบหายละ
เฮ้ยสนุกอยู่นะ
ก็ใช้ได้ อะไรอ่ะอ๋อมันมีคนไล่ตีเราอยู่
ว้าว อ๋อ ไอเสื้อแดงมันปะ
อยู่ไหนอะ เออใช่ใช่ใช่ อ๋อมันผลักกันได้นี่หว่า โอ้ย
แล้ว
แม่งผลักตรงไปเลย
แล้ว แล้วไปผลักกูมั่วซั่วเลย
<chuckles>
แล้วกูผลักมั่วซั่วแล้วเมื่อกี้
โดนปะ
ไม่โดน
ไอ้เหี้ยใครอุ้ยอุ้ยชิบหาย
ฉันฉันจุกฉันจุกฉันจุก
ยังไงอย่าโดนนะบูเด้ง
ฉันจุกเว้ย
เหี้ยแม่งขึ้นมาแล้ว
ใช้ปืน
รัว
ไม่ใช้ปืนยิงเลยเว้ย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
<laughs> แม่งผลักกูสิ
อืมกลัว
แม่งผลักกู
หก
จุกได้ทั้งวันนะบอกเลย
เอาดี
ก็โหดอ่ะ
รอดปะ
รอด
รอดไหมเออ
เธอรอดปะ
ไม่
อ้าว
หยอก
แล้วโดนอะไรอ่ะ
หยอกหยอกหยอก
สภาพ
ยังอยู่จ้า
ใครจะเป็นที่หนึ่งกันนะ
ก็ต้องฉันไหมอะ
สภาพน้องหมอยต้องน้องหมอยที่หนึ่งอยู่แล้ว
อือหือ มั่น
<laughs> แล้วแม่งถือปืนจ่อเลย
ไหนวะ
นั่นไงไอ้เสื้อแดง ฝันดีฝันดี
ทำไมเสื้อฉันมันคุมไม่หมดวะ อ๋ออีอีเหี้ยมันจะเอาไม้ฟาดกันหรืออะไรนั่นแหละ ถ้าตามในหนังอะนะ
<laughs> ฉันผู้
อย่ามาใกล้ฉันนะ
ฉันผู้จะตีหัวเธอ <laughs> หยอกไม่ตีหรอก
เฮ้ย <chuckles> นี่
อะไร
อย่า อุ้ย
อุ้ยโอ้ยโดนแน่
เออใช่มันจะปิดไฟ อืมกลัวไม่รอด
เลื้อนอย่าตีฉันนะ
ฉันไม่อยู่ด้วยได้ไหมฉันไม่ตีแน่นอน
เนี่ยก็อยู่ตรงนี้
ก็เดินมา
อย่าตีนะเว้ยอย่าตีนะเว้ย
อย่านะเอาไม้ออก เอาไม้ออกด่วนเลย
เฮ้ยเอาเอาไม้ขึ้นไม่ตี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 
เอาไม่ตีถ้าสมมติตีผิด ไอ้เคียแม่งยิงกันละเถื่อนเนาะ
เออเออเออเราอยู่กันสองคนนี่แหละ เราเรามีสองคนเว้ย เดี๋ยวเราไปชิงเดี๋ยวไปชิงกัน
โอเค สองดีกว่าหนึ่ง
เออ <laughs> มาเฟียน้องหมอยมาเฟีย
โหดโหดโหด
เฮ้ยแล้วแล้วข้างล่างมันตีกันยับเลย <laughs> เออ
<chuckles> อย่าขึ้นมาข้างบนพอ
ก็มีสองคนอ่ะอืม
จริงครับ เชี่ย
คือมาแล้วไปไปไปนี่มาตรงนี้ด้วยมามา
ฮะ เว้ยกดผิดเชี่ย
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เออ
เดี๋ยวนึง เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วนะ
ตีหัวให้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
เชี่ยมันนัวเนียตรงนี้วะ
ข้างหลัง เฮ้ยตีตีตี รักสงบครับรักสงบครับ
จริงครับ
น้องใหม่มาเฟียนะครับ
ใช่ครับ โอ้ย
นี่ไงตีแม่งเลยสัตว์
อุ้ย เชี่ยมันมาแล้ว จุกเลยวิ่ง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 
สิบวิสิบวิ
เฮ้ยชิวชิวไม่ตาย
ไปไป ไป
เลือดไม่ลดเลยครับชิวมาก
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูเลือดไอ้นี่ ดูเลือดไอ้นี่ดิ ลุกขึ้นและเตรียมพร้อมสำหรับเกมต่อไป แกะน้ำตาล
โอ้โหได้แก่น้ำตาลเหี้ย
ชิบหายแล้วตายังไม่ดี
อยู่สุดท้ายเลยนะ
ฮะ
อยู่ตรงนู่นเลยอะไกล
ชิบหายแล้ว นี่มันทำอะไรกัน
อย่าตายนะ
ผักแม่ง
โอ้โห
โอ้เสีย
ชิวอะ
ผ่านยัง
แป๊บหนึ่งกำลัง ผ่านละ
เฮ้ย แกะน้ำตาลครับแกะน้ำตาลครับทุกคน
อ่ะ อันยังเก็บไม่เสร็จอีกเหรอ
เออ
ดูด้วยดิ
เฮ้ยอย่าบังดิ
แกะรูปอู้รูปลมเลยเหรออุ้ย
เฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ย
อุ้ย
แล้วจะบังทำเฮียแล้วจะบังทำเฮียอะไรล่ะแล้วจะบังทำเฮียอะไรล่ะ แล้วจะบังทำเฮีย ไอสัตว์กูตายเลยเฮีย ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียกูตายเลยเฮียแล้วมันจะบังทำไมล่ะ ไอ้เฮีย
เออ
โอ้ย
เหนื่อยชิบหาย <chuckles> มีความสุขแล้ววันนี้
ตัดตัดน้ำตาล
กลัวอ่ะอันนี้ไม่ดูละไม่ดูละ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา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 
โอเค
ขอให้ได้รูปง่ายๆนะครับ อ่า
ไม่เอาลมเหี้ย กลัว
โอ้โหรูปดาว
อุ๊ย ดาวเหรอ อุ๊ยยากเหมือนเดิมไหมเนาะ
เฮ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ยฉันผ่านละ
เฮ้ เฮ้ยสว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 ย ผ่านแล้ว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 
ดีใจว่ะ ไหนไปไปกวนคนอื่นดิ เอ้ามันตายหมดละ เอ้ยเหลือไอ้นี่ ตายหมดแล้วว่ะ
มาดิมาดิ
เฮ้ยเขาบอกฉันเสื้อโคตรสวย
ใช่เหรอ
อืม
<laughs> เสื้อโคตรสวย
เขิน
ด่านต่อไปคืออะไร
โอ้โห
โอ้โห
<chuckles>
ไม่ไม่รู้ไม่ไปก่อนอะ
โอ้โห
ไม่ไปก่อนอะ
เฮ้ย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 ค่อยๆไปค่อยๆไป
เฮ้ย
ค่อยๆนะ เนี่ยเก่งว่ะ <chuckles> ทำไมอยู่อย่างนั้นแล้วหยุดอ่ะ
เรามันเป็นกระจุกกันขนาดนั้นนะ
เฮ้ย เนี่ย
อ้าวโอ้อา แพ้อะ เฮ้ย reverse ฟรี
เฮีย
reverse reverse ฟรี
หึ
reverse ฟรี
อี
เออกด reverse ฟรีดิ
เคียกดละ
เออ
ไอ้เชี่ยใจหายแวบเลยอ่ะ
เออแม่ง ผ่านผ่าน
เขียนเล่นไหม
แล้วผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านเฮ้ยเปิด
ฮะ
reverse ฟรีวิ
เอาดิมูเด้งได้อยู่ข้างล่างปะ
เอออยู่ข้างล่างเธอกด reverse ฟรีปะ
โอเค กดกดกดตกใจ
เออเอออยู่อยู่ไหนวะ
ศพอืมริมสุด
ไม่ฉันฉันอยู่ในห้องโถงอะตอนนี้
ฮะ อ้าวคุณจะต้อง reset เกมต่อไป คืออะไร
ชิบหายละ
ขนลุกคักกูเอ้ย
ฉันฉันอยู่ในห้องโถงอะ
เออเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน กินข้าวรอแป๊บนึง
ฉันตีผู้คุม <laughs>
<chuckles> อย่าเลือนดิ
ก็นักเลงเก่าอ่ะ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  ตายตายตายผู้คุมตาย ผู้คุมตายหนึ่ง โหไม่กล้านี่หว่ามึงกระจอก
อืม
<coughs> ไม่น่าเลยเมื่อกี้
อืม ไม่น่ารีบเลย
เออ ยิงกันหาแปะเหรอ <laughs> เดี๋ยวฉันเอารางวัลมาให้เธอ
โอเค
<laughs> โหเหลือกันกี่คน <laughs> สิบคนไหมเนี่ย <laughs> ดูหน้าด้วยตึง <laughs>
น้อยว่ะ <coughs>
ต่อไปเกมเลยวะอ๋อดึงเชือก <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยฉันมาแล้ว
เฮ้ยใช่หรอ
คนละทีม
เฮ้ยอ้าว โชคดี
สักคนนึงแหละวะ
โหแล้วกูอยู่แล้วกูอยู่ข้างหน้าด้วยประเด็นนะ
มันดึงไงวะ เฮียดึงไงวะ เฮ้ยอย่ารีบดึงดิ
ก็มาดิก็มาดิ
เฮ้ยเพื่อนทำเหี้ยอะไรวะ
กระทีมฉัดแล้วกระทีมฉัดกระทีมฉัดกระทีมฉัดแล้วกระทีมฉัดละเออกระทีมฉัดละ ไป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 
เหี้ย กูไม่ยิง กูไม่ยิง
เออชนะว่ะ
อ้าวไม่ตาย
<laughs>
เหี้ย อะไรวะเนี่ย จบสว่าง
เกมอะไรวะเนี่ย
อืม
ลูก
อ๋ออีดาวเหรียญหรืออะไรสักอย่างนะมั้ง
ลูกหิน
เออ ฉันดูเธออยู่
ไปคู่
แต่เธอคู่กับใครวะ
แม่ง
<chuckles> มันจะเป็นคู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ฉันคือผู้คุม
<chuckles> สภาพ
มีห้ารอบ
เล่นกับใคร
ก็อีกคนเดียว <laughs> เออว่ะคนเดียวจริง <laughs> แล้วคนเดียวด้วยแล้วคนเดียวด้วยนะ
ยังไงก็รอดนี่หว่า
จริง โอ้ย
เอ้า เอ้า
อ่าอ่ะเหมือนกันนะ
โดนนะน่ะ
อ่า <laughs> อีตี
อ่ะ
<laughs> ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ <laughs>